ผมร้อยปีสี่ศาสตร์ฮอกลับมาเด้อซีนซีนฮอฮอก็กลับมา ถึงหมูถึงเนื้อนั่นเพิ่นเอาไปลาบอีกแล้วป้าขายดีบ่มื้อนี้บ้าวเอ็ดไหม อันนี้เสียนี่ยังครับผมนี่
ลาบ
โอ้วานซ้อยๆแล้วเอาเข้าวัดบ่แม่นแม่นบ่ครับอืมอ่ะ
โยนทิมเลยอะซอยเสร็จแล้วโยนทิมเลย
เอออ่างแต่ว่ามีมีดผู้เดียวเนาะ <laughs> ซอยแล้วโยนทิ่มว่าซั่นพี่น้องบ้าวเอ็ดนี่คือสดแท้ว่ะ <laughs> อ่ะ ซีนข้าวเดียวงัวตัวหนึงแต่ว่าเป็นงัวน้อยเพิ่นขาแบบในลักษณะที่ว่าขาพอดีขายขาพอดีกินนะครับนะต้องเข้าใจ เทิงซื้อเทิงแถม อืม อืมผักงามๆผักดีๆผักก็มีแล้วก็พ่อใหญ่อันนี้บอกว่ามื้อนี้เฮาต้องได้กินลาบว่าซั่น อืมเฮามื้อนี้เฮาต้องได้กินลาบ แล้วก็ผักสิบบาทแล้วปลูกเองคือพี่น้อง มัดทอยเขียนนี่ กับเป็นตาเงินคือกัน อืมผู้ซื้อก็ซื้อไป ผู้ขายก็ขายไปอันนี้เขาเอิ้นอีหยังเกาะเขาเอิ้นว่ากวางฝากกวางฝากจำไว้เด้อมันมันสิติดกันเห็นบ่เพราะมันติดกันนี่ฟังทางนี่เป็นเนื้อแดงแบบแดงสดเลยฟังทางนี่อย่าออกใสๆนี่กวางฝากว่าซั่นเกิดมาเขาก็เคยพอแต่ว่าแฉเป็นแนวใดเดียวเราก็จะบอกดอก แฉก็มีพี่น้อง
นี่
ใส่แฉนี่แม่นบ่เขาเอิ้นว่าแฉ
ไอ้เข้
พลอยใช่ไหมตัวนี้คืออะไร
ปลายขามันนั่นล่ะแต่ว่าภาษาเขาเอิ้นไอ้เข้
อ๋อปลายขาภาษาเอิ้นไอ้เคไม่ออกบ้าวเอ็ดอย่าไปใกล้มีเล่าปานใดเด้อ เอา ใกล้ก็ต้องเว้าให้เขาหูเราส่วนที่พ่อยที่สุดเอาแม่ค้าเจ้าว่างแล้วค่อยถามในหลังจากยุ่งคักวังหันส่วนที่พ่อยที่สุดคือใส
สันใน
ตัวนี้คือสันในแม่นบ่ ตัวนี้พ่อยที่สุดว่าสันร่องลงมาน่าจะเป็นตัวนี้
แม่น
ร่องลงมาก็เป็นสันนอก
อืม
อืมอันมูนี่เทคเกี่ยวของการซอยจุยำที่ผู้เฒ่ามักอ่า มัก การยำมักรสสัมผัสมักเทคเจอร์ที่ยำมีความเหนียวจักหน้อยสู่แขวสู่ใดต้องลักษณะไปยังสี่เพิ่นว่า คันเจ้ามักแบบแทบละลายในปากต้องตัวนี้เหลืออยู่ซ้ำนี่พร้อมสันใน ตัวนี้สันนอก อืมราคาคันพ้อยก็นั่นอีกกันนั่นแล้วล้อมจับเหลี่ยมมาบมาบอยู่นั่นโอ้ยขอยย่านตับข่อยเสียนี่พี่น้องเบิ่งการลงมีดเราแล้ว อืมไปนี่ไข่หลังเคียงครัวนี่เด็ด ไข่หลังหัวใจ บักลินฟ้ามามัน ฟังทางนี่ลาบจุอืม ฟังทางนั้นห้อมซอยอันนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบซอยให้พร้อมหาใส่ได้ อืมเนาะคุณพ่อคุณพ่อเอาหกสิบ อืมเรียกพี่
ขาประจำ
โอ้ยได้สันในเต็มเต็มขาประจำของคุณพ่อขาประจำเนาะครับเนาะทุกวันอาทิตย์คุณพ่อต้องบอกว่าได้กินต้องได้กินซีนร้านนี้คันบ่ได้กินซีนร้านนี้แล้วก็โทรไปด่าพร้อมคือบ่ขายซีนมื้อนี้ว่าซั่น อืม จัดไป เบ้อจะมาใจเย็นกับเสียบ้าเลย มันจังแซ่บแม่นบ่ครับเฮ็ดเฮ็ดกินดีต้องใจเย็นอืมครับอืม
น้อย
บ่ต้องบ่ต้องมีผู้ใดมาหยาด
เพี้ยแล้วเนาะ
เพียสดจัดไป
โอ้ขาดขาด
ขาดยังบาดนี่
ขาดบี้เหรอ
ขาดบีเอาอยู่ร้านค้านี่เด้ครับ โอ้หมายถึงว่าบีแท้นั่นบ่
ขวดก็บ่แซ่บส่ำ
ดิ
ยี่ห้อข่อยขายเด้
สยาม โอ้บีสยามแล้วขายบีน้ำเป็นหยังบานมันเบิดสมบอกคือบ่ได้เอามานำเริ่มเอามาบีที่ดีย่างเด้าดับดับต้องบีสยามบ่าวเอ็ดว่าเดี๋ยวเฮามาเบิ่งขวดกันตอนจำได้เนาะสิเป็นโลโก้ตัวหนังสือสีแดงๆดอกพี่น้อง
อะไรช้อนมาช้อนมาแม่ช้อน
นะไป
กินใส่กันลองเบิ่งโลด บีหนองพอน
กินบีอื่นก็สร้างแม่นบ่ไม่ออกบ่าวเอ็ด
บีหนองพอนบ่บ่แซ่บเดะ
อืม
มันขมติดลิ้นน่ะแต่ว่าบีสยามนี่ขมคือของแท้
อ๋อ ผมคือของแท้ต้องบีสยามเพิ่นเอามาได้ไสเฮา มี เอ็นซีเขามานำเสนอบ่หรือเฮาไปพ้อเอง
เซล
โอเซเขามานำเสนอ
เขาเขาสิมาหา
เสียงมาหาฮอดเสียงซีนเลย อืมใส่ละเฮาบาทนี่ อือ
มีช้อนคน
อือ อือ อืม อืม ซ่อนบ่อยู่ใต้รถมีอยู่ดิแต่ว่าก็ต้องล้างจังหน่อย เอา
นี่น้ำปลาผงชูรสอยู่นี่
คนลาบ อืมผงชูรสน้ำปลาอยู่หั่น ดู นกเฮ้
อันนี้
ไปเฮ็ดจังไดมา
เอาตากันให้
ปั่นเตียว
กวนตีเอา โอ้ยไอ้รอเสียงมันสิโพดสิเหลีย
นกกล้วยบ่
อืม
เอานี่
นกกล้วยตาบอดทำ
เอานี่มานี่
ตาบอดแล้วถือขี้ฟูถือคมตามัน
นั่นแหล้วนกตาบอด เอาบ่ได้ไป
คนลาบ
นี่นั่น
ถ้าผมมัน
บางทางขายก็ขายโอ้มื้อนี้มื้อนี้คือคืนขายดีมื้อนี้คือคืนขายดี กลับมาในบริเวณตลาดของเฮาเดี๋ยวเพิ่นลาบสู้กินแซ่บๆคือคืนขายดีมากพี่น้องผมบรรยากาศแบบนี้หาไสบ่ได้อีกแล้ว ว่างบ่ได้เลย ว่างบ่ว่างเลยว่างบ่ได้เลย อืม อืม นี่วิธีการ ย่ามเฮาซื้อยังเห็นว่าพี่น้องมันสิได้หลายๆแนวแม่นบ่แล้วเฮาก็เอาไปลาบ <coughs> ซีนกันบ่ลาบจักสิวางได้เนาะคุณแม่เนาะงัวมันขาใหม่ๆแม่นบ่ล่ะมันก็สดสดแล้วก็สิไปปิ้งกินก็โอ้ยซั่นดอกพูดว่าเอ้า
นั่นแล้วมื้ออื่นนี่ก็หนาวแล้วมื้ออื่นมื้อฮื้อก็หนาวแล้ว
ในบ้าน้
โอ ก็อยู่ซื้อขวานตีนกเจ้าได้บ้ามีมาเงิด
ในบ้าน
ผ่านเลาะ
เห็นเห็นเบ็ดเกือบ
นกอันนี้มันพี่บ่เป็นดิแม่
นกอันนี้มันบ่พี่บ่เป็นนี่แต่ว่าเอิกมันก็ตันจิลืออยู่นี่แหล้ว
เออพี่บ่เป็น
มันดีทำดี
แม่น
เพราะว่ามันมันบินสูงมันบินไกล
ลูกมันนี่
ท่านพี่หลายมันบินบ่ได้
แม่นกอันนี้ต้องจ้อยครับ
มาย่างสวบ
นกอันนี้บ่เคยอ้วน
นกอันนี้มัน
บ่ได้ไปโรงพยาบาลเด้
อ่ะ
มันบ่แม่นนกขุมเด้
อืม
เคยอ้วนเนาะ
เอามา
ว่านกกระทานกขุมเด้ที่อ้วนตึงลืออยู่
เอา อยากได้อ้วนไปเอานกพิราบ
แม่น
เต็มวัดมีตั้งตัวทอกำปั้นนี่
โอ้ใหญ่กว่า
บ่ส่งแล้วจะบ่เสียบเลยนี่เบิ่งแล้ว
นกเขาเนี่ย
แซ่บบ่แซ่บจังได
มันบ่มีบี
ลืมมาม่านเลย
เสียบอยู่ตัวมีหรอก
<laughs> แม่บอกบ่าวเอียดบ่ แซ่บอยู่ตัวมีเหล้าว่าซั่น โอ้
แซ่บไป
อืม อืม อืมจัดไป
เจ้าไปคือตลาดที่ไก่โตขายบ่
นี่เหลืออยู่สองตัวของไอ้แม่ไอ้นี่
แม่ขาย
แม่ใบแม่ใบ ของแม่ใบมีไก่สองตัวก็สิตัวละร้อยกว่านี่ตัวครับ สองตัวก็บ่มีสิเกินสามใบแดงแค่แรกตัว คิดว่า ตามประสบการณ์ที่เห็นดอกว่า
ของร้อยเจ็ดนี่ล่ะ
โอ้ยส่วนกันที่เอาสองตัวบ้านตัวตัวละร้อยห้าสิบนี่เร็วก็สิให้โพดพุ่นตัว ไก่เจ้าไปหา อืม <laughs> เดี๋ยวออกคลิปอะไร อืม มองขัวแซ่บมองต้มจริงๆเอาว่านลงหม้อให้เบิดเลยนี่ว่านลงหม้อให้เบิดเลย อืมวนอยู่เฉียงซีนพี่น้องผมมื้อนี้วนอยู่เฉียงซีนเนาะครับเนาะ อืม ส่วนหมองนี่บ่ ซอยดีๆนี่นี่นี่บ้ามีแนะนำนี่ ซอยดีๆซอยทางนี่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 ทางตัดนี่บ่แม่นทางขวางเด้อ ไปลวกน้ำบ่าวเอ็ดบอกว่าจักวิก็ห้าวิ ลวกน้ำบ่าวเอ็ดบอกว่าลวกน้ำห้าวิเอาขึ้นมาใส่แก้วขมเราบอกว่าโอ้ พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากว่าซั่น มาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผมนี่ล่ะ เคียงซีนที่ดีที่สุด เคียงเคียงอาจสิเป็นบักมี่สุก เราซื้อมีสุกมากินว่ามีว่าสิเอาเคียงเคียงกินกับลาบงัวบ่แม่นพี่น้อง อืม พุ่นน่ะสุดยอดครับว่า เดี๋ยวก็มีคนย่างมาอีก ถ้าไอ้นี่แล้วมันโคกลางบ้ามีเบื้องแล้วน่าสิบริโภคเนื้อหรือว่ามักลาบงัวหลายกว่าบรรดาสร้างอยู่เด้ สังเกตว่าเขาเจ้าขายนี่มันคือคืนกว่าพุ่นแต่ว่าทางพุ่นก็เป็นแม่ยิ่งคือกันล่ะวะแม่ยิ่งมักซื้อ อืมเต็มปากเต็มคำ
เมื่อคือบ้านไปหอดนอนเลย
อืม นี่ อ่ะ บามีคนให้อืม เบิ่งเบิ่งสีสันลาบกินข้าเคียงมันเป็นแนวนี้พี่น้องอืม ลาบกินข้าเคียงมันเป็นแนวนี้
ผมระบาดปักใจมาก
อืม แจ่ว
นี่พระคม
ผักผม ผักใส่ กินกับลาบงัว
บ่ขมเอาเข้าใจว่ากินขมจ่อย
อืมบ่กินผมก็กินได้อยู่ดอก
กินแต่สึก
เออ
มาไว้แต่บางทีเพิ่นมาผิดทางตลาดนี่
ซื้อไปมันสิมีผู้กินอยู่ดอก ซื้อไป อืมซีนเหลืออยู่ซ้ำนี่เด้อครับเด้อ เหลืออยู่ซ้ำนี่ผู้ใดไปทางพุ่นได้พักแล้วก็มาทางพี่เด้อครับเด้อซีนอยู่พี่ซีนอยู่พี่โปรโมชั่นโปรโมชั่น อืม อืม ลาบ กลางตลาด พ่อใหญ่นี่จัดให้คำโพโพยักบาทเนี่ยคุณพ่อ เอฟ ซี ของพ่อใหญ่อันนี้บ่เห็นว่าบ้ามีบ่เลาะตลาดมาเดียนกลัว ไปใส่ร้านแม่กวนกับพ่อใหญ่อันนี้ว่าซั่น อืม
แต่ว่ามันเข้มเลย
เราสิม่วนเราสิม่วน เคยเอากล้วยดิบมากินกับลาบงัวบ่
บ่ฝาด
บ่เข้ากันแม่นบ่
ไอ้เหี้ยยายยายจับ
ผักก็ต้องเตรียมไว้
นั่น คุณคุณแม่ก็สิมาขายอีกอ่ามาซื้อซีนอีกแล้ว อืมเอา เอา
ซื้อเนื้อยายซื้อเนื้อสิบโลแถมผักกำหนึ่ง
อืม อืม อืม
ไปครับ
อืมไป ผักผักจวด สไตล์เดิมเหมือนเดิมคือเก่าลาบงัวแซ่บๆกินกลางตลาดบ่มีอีหยังที่นี่อีกแล้วว่าโพไส้บอกว่ากินซีนนี่สดต้องกินแบบนี้เพราะยี่นี่บอกว่าลาบต้องลาบคาเขียงบ้าวเอ็ดบอกว่าจัดมา
เออเขาว่าเนื้อตากจำไปตาก
สิบบาทเลย
แต่ละถุงไม่เอามาไหน เอาเลือด
คุณมีแต่ซีน มีแต่ซีน โอ้บ้านโคกกลางเฮานี่บริโภคซีนดีบ้านโคกกลางเฮานี่บริโภคซีนดีพี่น้อง อืม จัดไป
เนื้อที่หลังแม่นบ่
ว่า
ซื้อ
เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่กระตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากผมเจทีมงานอีสานมาเกินอืมเหลี่ยมมากมากอืมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมจวด เบอร์ ของแท้